เราอ่านข่าวช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกอ่านข่าว มันมีข่าวอะไรถ้ามันมีแต่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมันก็จะมีคำถามขึ้นในหัว เรียกไงอ่ะเขาท้องแล้วคือยังไง ถ้าเรารู้ว่าเขาท้อง แล้วจะยังไงอ่ะ
แล้วไง
เราจะไปตามว่าคุณจะทำแท้งไหมหรือคุณจะคลอดที่ไหนหรอหรืออะไร
เออ
มันก็อ่านข่าวอย่างนี้อยู่3 วันแล้วเราก็นึกว่า แล้วเราก็นึกถึงคนที่เขาเป็นข่าวอยู่
ค่ะ
ที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อ่ะเรา
อืม
สมมุติว่าเขาตั้งครรภ์นะ
ว่า ภาวะเนี้ยเขาน่าจะดูแลลูกน้อยอย่างมีความสุขแล้ว
อืม ที่จะเกิดมา
ใช่หอมเลยโอเคถ้าไม่มีใครให้กำลังใจเขาหอมเป็นคนหนึ่งก็ได้ที่ให้กำลังใจคุณนะแล้วหอมก็จะบอกกับทุกๆคนว่าเฮ้ยการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะโคตรยากเลยนะไม่ง่าย
อืม อืม อืม
หอมมีเงิน
เออ
แล้วหอมมีพี่เลี้ยงหอมยังเหนื่อยแล้วกับคนที่เขาต้องปากกัดตีนถีบหรือในสภาวะที่สมมติ ผู้ชายเพิ่งเลิกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งเจ็บปวดอ่ะ
อืม ค่ะ
เราหอมอยากปกป้องหนึ่งชีวิตที่อยู่ในท้องอ่ะ
อืม
ให้คุณแม่เขาได้มีกำลังใจลูกเขาจะได้ไม่เครียด
อือหือ
และเราก็เวลาที่เราพิมพ์ไปเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราไม่ได้คิดถึงคุณแม่ที่เป็นข่าวคนเดียวนะเราเริ่มรู้สึกถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนแล้วไหนๆเราพิมพ์แล้วเราก็เลยขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนดีกว่า
อืม อืมพูดเรื่องเราดีกว่าว่าเออ
คือเราทำรายการพุทธพุทโธด้วยเราก็จะได้ฟังปัญหาของผู้หญิงหลายคนเรื่องผู้ชายไปมีคนอื่นแล้วสุดท้ายเนี่ยไปอยู่กับคนใหม่แล้วทิ้งคนเก่าให้อยู่กับลูก
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้คนน่ะมักตัดสินหรือประจานฝ่ายหญิงมากกว่าว่าถูกผัวทิ้งไอ้นี่ไปไม่รอดไม่รู้ท้องกับใครในขณะที่เรารู้สึกว่าเวลามันทำอ่ะมันทำร่วมกันคือเรารู้สึกว่ามันควรเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะ
แล้วการที่ผู้หญิงถูกทิ้งอ่ะ เราว่าเขาไม่น่าอายนะ
อืม
ค่ะ
ที่เขาท้องไม่มีพ่อแต่คนที่น่าอายคือคนที่ไม่รู้จักรับผิดชอบมากกว่า
แต่ คนที่น่าอาย อืม